พิจารณาเหตุการณ์สี่กรณีนี้ กรณีที่หนึ่ง ไม่ตั้งใจกระทำให้เกิด ผล บาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย กับกรณีที่สองไม่ตั้งใจกระทำให้เกิดผลคือไม่บาดเจ็บไม่เสียทรัพย์สิน ถามว่ากรณีหนึ่งกรณีสองเป็นเรื่องของอะไร แล้วใครต้องรับผิดชอบบ้าง ถ้าเราดูตามนิยาม นิยามที่เราเรียนมาสักครู่นี้ เข้านิยามอะไรบ้างหนึ่ง สอง ข้อหนึ่งเป็นนิยามอะไรครับ
หลักการ
ตั้งใจไม่ได้วางแผนไม่ได้ควบคุมไว้ก่อน ผลคือบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย หรือบางทีเสียชีวิต สองไม่ตั้งใจไม่ได้ควบคุมไม่ได้กำควบคุมไว้ก่อน ผลคือไม่บาดเจ็บทรัพย์สินไม่เสียหาย หนึ่งกับสองเป็นเรื่องอะไรครับ แล้วใครต้องรับผิดชอบ ซ้ายมือผม หนึ่งกับสองเป็นเรื่องของอะไร หนึ่ง หนึ่งเป็นอะไร
อุบัติเหตุ
อ่าสอง
บริการ
อ่ารวมแล้วสองเรื่องเป็นเรื่องของอะไรครับ เราเราเรียนเรื่องอะไรกันอยู่ เราเรียนเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัย
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วใครต้องรับผิดชอบอ่ะ
ผู้ประกอบการ
บริษัทตัวเรา หรือพนักงาน หรือ subcontract หรือรปภ รปภนี่อะไรครับรองปลัดอำเภอ ใช่ไหม ใครรับผิดชอบ ถ้าเราคิดว่าน่าจะเป็นความปลอดภัยเป็นหรือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วใครต้องรับผิดชอบอ่ะ
ผู้ประกอบการ
หรือนายอำเภอ หรือว่าผู้ว่า หรือจปทุกระดับเลย หรือยังไง เกิดในสถานประกอบการเราอ่ะ ใครรับผิดชอบ
ผู้ประกอบการ
ใครต้องรับผิดชอบครับ
จปทุกระดับอะครับ
นะ
จปทุกระดับ
จปทุกระดับ อันนี้ผู้ประกอบการ อันนี้ คิดว่าใครครับน่ารับผิดชอบ ถ้าเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ใครต้องรับผิดชอบ เมื่อกี้เขาบอกแล้วทั้ง สถานประกอบการกับจปทุกระดับ อันนี้ คิดว่าใครต้องรับผิดชอบครับ ถ้าเรามองในองค์กรเนี่ยผมก็ว่าคนทุกในองค์กรทุกคนเนี่ยต้องรับผิดชอบ ตามภาระหน้าที่หัวหน้างานก็ต้องรับผิดชอบผู้บริหารก็ต้องรับผิดชอบบริษัทก็ต้องรับผิดชอบ ตัวพนักงานเองหรือพนักงานเนี่ยต้องรับผิดชอบไหม
รับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะจะให้คนใดคนหนึ่งไปรับผิดชอบรับผิดชอบไม่ไหวหรอก เพราะทุกคนต้องรู้ตัวเองว่าคุณกำลังทำอะไรจะทำยังไงให้ปลอดภัยที่บอกว่าความรู้ไง ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ นึกนึกจะทำขึ้นมาไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจ เพราะฉะนั้นลูกน้องเราก็ต้องให้ให้ความเข้ารู้ความเข้าใจเขาด้วยเพื่อเขาจะได้ดูแล ไม่ให้เกิดความไม่ปลอดภัยดูแลตัวเขาดูแลทรัพย์สินให้ปลอดภัย อย่าไปโปรโมโยนให้จปทั้งจปทุกระดับโยนให้บริษัทอย่างเดียวไม่ใช่ทุกคนต้องรับผิดชอบบริษัทระมัดระวังอ่ะแต่พนักงานไม่สนใจอ่ะเกิดไหมเกิดจปทุกระดับโอ้ยทำกิจกรรมเต็มที่พนักงานไม่สนใจเลยเกิดไหมเกิดเห็นไหมพนักงานสนใจอยากจะทำเรื่องความปลอดภัยผู้บริหารไม่ให้ไม่ให้ความสนับสนุนหัวหน้างานไม่ให้ความสนับสนุนเกิดไหมเกิดเห็นไหมมันต้องร่วมมือกันทั้งหมดช่วยกันทำ แล้วแต่ภาระหน้าที่รับผิดชอบน้อยรับผิดชอบมากนี่ครับประเด็นนี้ เพราะนั้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของความปลอดภัยทุกคนต้องรับผิดชอบ นะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองไปแล้วต่อไปประเด็นที่สามครับ ตั้งใจ วางแผนผลคือ บาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย อันที่สี่ตั้งใจวางแผนผลคือไม่บาดเจ็บทรัพย์สินไม่เสียหาย ถามว่าสามกับสี่เป็นเรื่องของอะไรแล้วใครต้องรับผิดชอบ
อันนี้อันนี้หัวหน้าแหละ
ทุกคน
อันนี้หัวหน้าแหละเพราะว่าวางแผน
ตั้งใจอ่ะ
มีการวางแผนแสดงว่าเขาคิดแผนก็ต้องเป็นหัวหน้า
คนคน
ตั้งใจให้เกิด
วางแผนตั้งใจอ่ะจะทำอ่ะจะแกล้งมันใช่ไหม
แต่ว่า
นี่มันหมั่นไส้หัวหน้างานหมั่นไส้นักอยากตบหัวหน้างานที่หน้าโรงงานสักทีหนึ่ง เงินไม่พอใช้ขโมยทรัพย์สินของบริษัทไปขายทรัพย์สินของเพื่อน ทะเลาะ กันในในองค์กร ตั้งใจอ่ะ หรือวางแผนเอาเอาอะไรไปวางแผนให้เพื่อนแล้วเฮกันสักทีไหมอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบ
คนที่ กระทำ
ถูกต้องครับคนกระทำต้องรับผิดชอบเราเป็นหัวหน้างานรับผิดชอบเขาไหวไหม เกิดไป เล่นการพนันในองค์กรเป็นไงครับโอ้ยฉันรับผิดชอบเองฉันดูแลเขาเองเป็นไงครับรับผิดชอบเขาไหวไหมออกด้วยกันนะเออไม่ได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่การที่จะทำให้เขาตั้งการที่จะรู้ว่าเขาทำหรือเขาไม่ตั้งใจหรือตั้งใจนี่แหละประเด็นสำคัญเป็นเทคนิคของเรา เราจะรู้ยังไงว่าลูกน้องเราตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำ ถ้าไม่ตั้งใจเป็นอะไรครับ ถ้าไม่ตั้งใจให้เกิดน่ะเป็นอะไรครับถ้าตั้งใจทำให้เกิดเป็นไงครับอันนี้เขาตรงใจละ ต้องเป็นเรื่องของ ถ้าตั้งใจเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรครับต้องหาผู้รับผิดชอบมา ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเช่นงานเรื่องของ Security รักษาความปลอดภัย ที่เราเรียกว่ารปภนั่นแหละและ Security หรือ Insurance ประกันภัยที่จะต้องมาจ่ายให้เราเพื่อลดความรุนแรงลงลดความเสียหายลง นะจากจะเสียสักล้านหนึ่งอาจจะเสียสักแค่หมื่นสองหมื่นเพราะเราเอาประกันมาอย่างเช่นรถของเราเนี่ยไหมที่ให้ทำประกันแบบแบบกฎหมายบังคับเขาเรียกว่าพรบ เราต้องทำไหมพรบถ้าไม่ทำโดนจับด้วยนะโดนปรับด้วยนะแล้วต้องรับผิดชอบด้วยนะถ้าทำแต่ถ้าโอเคทำแล้วเนี่ยโอเคพรบก็รับไปส่วนหนึ่งรักษาพยาบาลรับไปส่วนหนึ่งแต่คดีที่เป็นอาญาก็เราก็ต้องรับเอง สมมุติขับรถแล้วไปชนคนได้รับบาดเจ็บอะถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีประกันเลยทั้งสองอย่างทั้งภาคสมัครใจสมัครใจคือป หนึ่งป สองป สามถูกไหม นั่นก็คือลดความรุนแรงลงจากการที่จะต้องเสียเงินซ่อมเขารักษาเขาเนี่ยให้ประกันรับผิดชอบไป เรา ประกันอาจจะซ่อมรถให้เราก็ได้ถูกไหมเพราะรถเราเสียหายแต่ในทางคดีอาญา เราไม่พ้นผิดนะถ้าสมมุติไปชนคนแล้วได้เกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิตเนี่ย ตำรวจเขาก็จะเล่นงานในในส่วนของคดีอาญา บางบริษัทประกันภัยเขาอาจจะไปมีมีอะไรเขาเรียกอะไรทรัพย์สินประกันตัวเราออกมาเพื่อจะได้สู้คดีกันอย่างนั้นก็มี แต่ยังไงถ้าเกิดปุ๊บเนี่ยเราคดีอาญาต้องต้องโดนแต่ไอเรื่องของการชดใช้ต่างๆเนี่ยประกันภัยก็รับผิดชอบไปพรบก็รับผิดชอบไปแต่ถ้าคุณไม่ทำเลยทั้งสองอย่างคุณก็รับผิดชอบเต็มๆเลย อันนี้จะหนัก ทั้งโดนคดีอาญาเรื่องคุณไม่ทำพรบด้วยแล้วคุณจะต้องโดนคดีอาญาที่ทำให้เขาบาดเจ็บ หรือสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะนี่นะฮะตรงนี้เหมือนกัน เรารับผิดชอบคนเดียวไม่ได้ต้อง ตัวเขาครับ ต้องรับผิดชอบ ครับเพราะนั้น หนึ่งนะสี่เหตุการณ์นี้แยกให้เราเห็นแล้วนะครับว่าอะไรเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานอะไรไม่ใช่อุบัติเหตุจากการเป็นการจงใจ ต้องหาผู้รับผิดชอบ เพราะนั้นเราจะรู้ได้ไงก็เป็นเทคนิคของเราละจะต้องรู้ว่าลูกน้องคนนี้เป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงเฮ้ยผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณบอกว่าเป็นอย่างนี้เฮ้ยผมไม่ไม่น่าจะเป็นนะตามหลักทฤษฎีแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องหาข้อเท็จจริงกันก็ต้องมีการอะไรครับสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันเดี๋ยวการสอบสวนนั้นจะมีในหมวดที่สามพรุ่งนี้เขาจะ เขาจะให้เทคนิคการสอบสวนกันเราเราก็จะใช้เทคนิคเหล่านั้นเอามาช่วยกัน